สวัสดีค่ะ วันนี้ Tungmae มีของเล่นใหม่ เดี๋ยวมาทำให้ดูกันว่าของเล่นชนิดนี้คืออะไร นะคะ เอาจากกาใส่น้ำร้อนนิดนึงก่อน นี่เป็นเครื่องชงชานะคะ เป็นเครื่องชงชา นี้เราใส่ชาลงไปเลย แล้วก็ น้ำร้อน ทิ้งไว้สักครู่ นะคะหลวงพ่อ ทิ้งไว้สักครู่นะคะ นี่เรามาดูกัน ว่าความร้อนทำชากลั่นแล้วนะคะ แล้วก็วางอย่างนี้ เราก็จะได้ชา ที่มันกลั่นตัวแล้วนะคะ ลงมานี้พร้อมกรองกากชาเรียบร้อย นี่นะคะ เรียบร้อยค่ะ ได้ชามาแล้ว พร้อมไม่มีกากเลย มาดื่มชากันค่ะ